เขียว
ในไหนอะ
นี่ไปแล้วเหรอ
ในเพจ ไอจี
ซิงเหรอ ซิงเสียง โอเค
ซิงค์อะไรวะ
มายัง
มี ให้มันดูมืออาชีพ
อ๋อ
ambient ได้ไหมครับเมื่อกี้รู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะต้องแบบปรับปรับน้อยไปนิดนึง
พี่บอลเย็บนิดนึง
อาจจะต้อง dim ไฟขึ้นนิดนึงครับ
อาจจะต้องมีไอ้นี่ปรับ สี่พัน เคลวิน white balance
โอ้ย
อาจจะต้องยกกองแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
ยังไงอะ
ทักทายได้เลยฮะ
안녕하세요
เฮ้ยง่ายอย่างนี้เหรอเนี่ย
สุด
เข้าไปอ่านซะหน่อย
ๆอ่า
ห้าพันแล้ว
ช่องทางไหนครับอืม
เอ๊ะแม่
อินสตาแกรม
โอ้ shit Don't not that man
เออ สวัสดีครับอันยอง โอ้โหมุมกล้องแม่ง
เออบทจะช้อนก็ช้อนแรง
เสยอะ
<laughs>
ไม่ได้เกรงใจใครนะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรเลย
ตำนานผนังส้ม มีแต่คนแท็กเพื่อนมาดูนะฮะไม่เฮ้ย
เอายังอ่ะสองสองคนเนี้ยจะทำอะไรก็ทำ
เอายังไง
อะไรอ่ะทำอะไร
จะทำอะไรก็ทำ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ให้เรามาสวดมนต์ก่อนนอนนะ
ได้ดิ
ทำมาแท้
ทำ
ธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจ
เออ
เราไม่อยู่
เออ ขอสักหนึ่ง dialogue
ฮะ
ขอสักหนึ่ง dialogue จานแดง
เปลี่ยนกันหมดเลยเลย
เออ
เปลี่ยนกันทุก dialogue เลยเลย
มีมีอันเนี้ยที่ที่เขาแปลมามาว่า nobody perfect
อ๋อ
เออ
nobody is perfect
แต่ภาษาไทยอ่ะ
อะไรวะ มึง มึงดีนะ
มึงมีดีอะไรอ่ะ
มึงมีดีอะไร
มึงอยากให้คนมารักมึงอ่ะมึงมีดีเลย
แม่งภาษาอังกฤษไปแปล nobody is perfect
แปลเทด้วยนะ
ทำอะไรน่ะเราทำอะไรตอนเนี้ย
เราถืออะไรอยู่ในมืออะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ผม
อ่ะ มันก็ต้องไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เป็น feel อ่านแชทผ่านแชท
ไม่ใช่
ครับครับ
มึงก็เล่นๆให้เขาหน่อยสักเพลง
ไปเอาเพลงอะไร
เออแฟนๆเขาคิดถึงเขาบอกว่า พระเจ้าอยู่รวมกันตุยค่ะ
อ๋อ
เท่ากับว่าคุณเสียชีวิตแล้ว
อ่ะ <laughs> ตุยเลยเหรอ
คุณเจอ คุณเจอพระเจ้า
เอาเพลงอะไร
เล่น
วารัสร้องเพลงอะไรฮะ
จันเองกีตาร์
ฮะ
จันเองกีตาร์
จานแดงเหรอ แล้วโซโล่โหดเลยนะ
นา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  สวัสดีครับ
มีเพลงมีมีเพลงไหมฮะ
ไม่มีผมไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย
เออ เล่นของ
เป็นของ
ปิดไลฟ์ครับผม
นี่เขาเขาขอมาแล้วเล่นของ
สูง
อ่ะมาฮะ
สูง
เฮ้ย ของมันเหมือนรู้
ก็เริ่มเลยสิคะ
ร้องยังไงนะ
อะไร
อ๋อ อาจารย์ล่มไปอ่ะอาจารย์ไม้ล่ม อาจารย์ไม้ล่ม เออพี่ไม่รักพี่ พี่ไม่รัก พี่รักแต่น้อง
อะไรวะเนี่ย
เราบีไปรักบีไปรัก
เรียบร้อยไปแล้ว
เรามีแต่ไอดอลแบบที่ที่เป็นไอดอล
มีคนดีๆไหมวะ
เฮ้ยแต่เคยเคยฟังดูสารคดีของเขานะอาจารย์สมัยผมก็
อ่าฮะ
เท่
กินใจปะ
เท่เท่ กินใจ
อืมครับ
อ่าเริ่ม
เพลงอะไรอ่ะ
เล่นของสูง มาร้องมาเลยฮะ
รู้ว่า
เอ้ย
พี่อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะ
ซีซี
เล่นเล่นคอร์ดก่อนหน้าให้หน่อยได้ปะ
ซีซีเนี่ย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
เอ้ no เอ้
เยี่ยม หนึ่ง
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ยังไงก็ เป็นไป
ไป ไม่ได้ หรอก แต่คำว่า
รักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไม่ว่ายังไงก็ลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง
Yeah, yeah.
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียกตะกายจะเพียงไงก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
มีรับสดแล้วเนี่ย
อีกแล้วอ่ะ
Yeah. Ah. Sabi hey. One, two, three. ฮะ
คุณดอกฟ้าเอาผมแค่มาวัดจะไปหลงรักคุณได้ยังไงครับอ่าอ่าต้องลองรักต้องลองลุ้นแต่ผมไม่ใช่เสี่ยงลุ้นถูกหวยที่หนึ่งถ้าเกิดผมได้รักคุณจะรักคุณบอกว่าไม่เสียใจบอกว่าไม่เสียใจเท่าไหร่นะคุณจะลองหรือเปล่าคุณจะลองหรือเปล่าให้ผมรับสดคุณจีบคุณได้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
ก็
อ่ะ
อืมเอาไม่ใช่เหรอ อ่ะแล้วแต่เขาไปไหนก็ได้
ก็เอา
Yeah.
อืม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 อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะเข้าตอนไหน
อ่ะไปไหนก็ได้
เอออ่ะเชิญ บอลโดนแรป
เฮ้ย
One, two, three, let's go.
ตกน้ำตกรถตกเรือตกหาน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้
เยอะมาตับแบบ ตับแบบ
ตามไหมเหรอ
มันมันมันตับล็อกอ่ะ
อ๋อไง A B C D E F G H I J K L M N O P Q T Y S
อ่ะ
Y and Z
อย่างภาษาอังกฤษคุณได้หรือเปล่าตอบผมมาสักทีว่าคุณได้หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยผมก็พอได้
สีเหลืองยังไง
สีเหลืองก็ yellow
yellow yellow แต่ว่าผมไม่โก้ผมไม่มีโก้ไม่มีรองเท้าดีโบกุชชี่
เฮ้ย อะไรนี่วะเนี่ย
แต่ผมรักคนคุณดี
เออ
เฮ้ย
อยากจะบอกไม่มีบาลองแต่ใจที่ให้ผมไปให้คุณครอบครองเลย
เออ เออ
เฮ้ย ยอยอ
อาเย็น
ยังไง
ครอบครองเหรอ
เออ
เอามาเล่นส่งมาดิ
yeah อ่า
โอ้เมื่อกี้เขาว่ายังไงเข้าไม่ถูกกูไป
โอเค
ไปเอ้าเขา
เอ้ย
จินตนา
one two
บอกว่า
let's go
เอาเขาครอบครองตัวกูอะมาทำอะไรวะ
อ่ะ
อยากจะกลับบ้านแต่ไม่ให้กูกลับอยากจะกลับแทบตายอยู่ทำไม
อ่ะ
อ่าไปเมื่อไหร่จะสิบห้านาทีไป
เอ้ย
โย คำคมหน่อย ไม่รู้ อืม
อืม
หนึ่ง two three
ได้เกิดมา
เธอเธอทั้งที
ไม่ว่ายังไงจะ
ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ นะ
เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
เย้เย้
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
พี่ยินยังไงไป
ชายเล็บชายเล็บเสียงสูงไม่หลบเหรอ
เอ้ย
ลำบากลำบนไม่สนใจ
เอ้ย
ตายตายตาย
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า
เย้เย้
กัน
กัน
น้องพอบอกว่าสูงกว่าตึกเอ้ยตึกใบหยกก็เสียงพี่ผมนี่แหละครับเน่
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้พูดถึงแรปสดมันเป็นตาเขาอยู่แล้ว
จัดเลยเหรอ
อ่าเป็นสไตล์น้องพร้อม
มันเป็นตาของเขาอยู่แล้ว
ใช่
แล้ว
แรปเปอร์เมืองไทย
ให้จดไปละให้คุณจดไปละ
เขา
อ่ะ
ผมจะทำยังไงผมก็จดไปละแย่
นี่คำเขาขึ้นไปในหัวแล้วนะเมื่อกี้
ทำไม
เขาพิมพ์มาแล้วนะพอพูดถึงแรปสดนี่เขาเตรียมแล้วนะ
เตรียมแล้วใช่
เมื่อกี้บีดมันมาเป็นห้องแล้วเขาแบบมีช่องไฟไว้หมดแล้ว
โอ้โห
อ่าพอไม่อยู่ก็โดนแซวแล้วนะ
น่าเสียดาย
ว่าจะครบอย่างนะสิบห้านาที
ยังเลยฮะ
สิบห้านาทีที่ฉันรอเธอนะ
ได้อีกสองเพลงสุดท้าย
เฮ้ย
อืม
เอาเพลงอะไรอะพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยทุกคน
เดี๋ยวคนคนกำลังขอกัน
อืม
เข้ามาเลย
ขอกันมาได้เลยนะฮะเขาบอกขอทะเลใจ
อุ้ย
มาใส่
ร้องไงอ่ะ
มาจากไหนเนี่ย
แม่
เธอมีสี
มาใส่ ใจไม่ได
ไม่ใช่
้
แม้ชีวิต
งา
อ่า
อายุเท่าไหร่อ่ะที่
โก็บอกว่าวอร้องเพี้ยนปะ ก็บอกวอร้องเพี้ยนล่ะ
ทำไมความมั่นใจอ่ะ
เฮ้ย
เออต้องรักความมั่นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งจับหูอีกนะ
แต่ว่าไม่
เออ
อุ๊ยหรือว่าเพราะเรายังไม่อาบน้ำต้องไปอาบน้ำก่อน
อุ้ย
ว่าจะอาบยังไง
รู้เลยเหรอว่าโก้ยไม่อาบน้ำอ่ะ
อืม
เอ้า
ถือว่าฉายาคือ
คริสเตียโน
ไม่
โรเบโต
โรเบโตโซกาโก
โรเบ เออโรเบโตโซกาโก
คืออะไรวะ
เป็นเป็น
ซอกก้าไง
เป็นโซกาโก
<laughs>
โรเบโต
โรเบโตโซกาโกเหรอโอเค ให้มาสิ
อะไรเร็ว
เอ
ขึ้นไงวะ
แม่ชีวิต
<laughs> มึงหาคีย์ก่อนนะมึงมึงหาคีย์ก่อน
โอเค มึงอ่ะต้องเล่นตามเขาร้องคีย์นี้
เออ
อ๋ออ๋อ
มา Perfect Pitch อ่ะ
เข้าข้างกัน
อ๋อ
ต้องต้อง
เลย
ต้องต้องหาหาคอร์ดเออ
กูต้องจูนตามก่อนแหละโอ้โห
จูนตาม
อ่ะมึงลองเล่นลองเล่นดูหน่อยฟัง
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยไว้แห่งความ
ไม่ใช่อ่ะเออไม่
เอาใหม่ออกเลย สูงไหม
เออ
แม่
แม
แม่
เออ แม้ชีวิตชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
แม้ชี
วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ไป
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่
เตรียมตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
บีจับไงวะบีจับไงอะ
อีสาม
อย่างงี้ป่ะ
ใช่บอกว่าอันนี้แล้วก็สามอันนี้ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่าใช่ต่อกัน
ต่อกันมันลง E
อ๋อกัน เหมือนชีวิตผ่านผ่านคืนวันที่เปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
โอ้นี่พี่นายแอดมาเต็มเลยนะ
มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันที่โหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน
คืนนั้นคืนไหน
ใจแพ้ตัว
ไป
คืนและวันอันน่ากลัว
ท่ามกลางแสงสีชีวิไล
อาจหลงทางไปไม่ยากเย็นไปมึงเล่นให้กูหน่อย
ไป
คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไกล ไกลลิบโลก ดังนกน้อยอยู่ลองลอยแรงลมโบก
พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อ ตัวคืนและวันอัน
น่ากลัวกลัวแพ้ใจ
ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น และคืนนั้น
คืนไหนอ่ะคืนไหนจะจบ
ใช่
เออ
ฝัน
คืนไหน
คืนและวันฝันไกล ลิบโลก ดังน้อยเร็วลอง
ร้อยตาม
ลมโบก
ว่า
กับโชคตก
ลงกลางทะเลใจ
และคืน
นั้น
คืนนี้จะจบไหมอ่ะคืนนี้จะจบไหม
ครับผมทะเลใจ
เย้แล้วก็จบไปเพลงที่สองแล้วนะ
อ่ะเพลงสุดท้ายฮะ
เพลงสุดท้ายขอเต็มเพลงนะ
ทุกคนแบบเฝ้ารอ
เฝ้ารอ
คือ
มึงมึง
เพลงสุดท้ายขอเป็นไอ้นี่
อะไร
ออเคสตรา
เฮ้ย
ที่มันเล่นสักชั่วโมงนึง
โอ้โห
เพลงมัน
อ๋อ อยากให้พี่ยินอยู่ด้วยนานๆ ไม่อยากให้กลับเอ้ย
อะไรวะ
ดูออก
แล้วก็จบไปกับเพลงที่สามนะครับผมก็คือเมื่อกี้
ครับ
ก็คือเพลงคิมิโนโตะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ไม่เอาเต็มเพลง
เพลงเขาด้วย
ขอมา
เต็มเพลงหน่อย
ขาบอกเพลงขอเพลงฟ้า
ฟ้าได้เลย
มาได้เลย
ฟ้าเหรอ ฟ้าไหน
ฟ้า
ฟ้างามยามแลง
ฟ้าจันทร์จาง ฟ้าที่ทุกคนเลิก
ใช่
เอาสิ
เอาสิ ใส่เชียร์เหรอแม่ไปใส่เชียร์
คิดเยอะ
เอ้ยดอกดอกดีกว่าจะได้ลองง่าย
ตัง
ฮะ
ๆคอร์ดมึงแม่งมันไม่อยากให้กูเล่นอ่ะ
ผมไม่รู้ทำไงอ่ะ
เออ E สิบสามเนี่ยกูก็จับให้ E ก็พอ
มันแทนกันได้นะอย่างนี้เลยปะ
มันก็จะ
เหลื่อมๆเหรอ
ไม่มันแท็กทูมันจะเป็นแบบว่าลงเซเว่นอะไรเงี้ย
เออมันเลขมันเยอะ
นิดนึง
มันจะแบบ
ถ้าเกิดเล่นแบบนี้มันก็จะเป็น
แต่ว่า
กูไปให้เวลาเซเว่นอะ
กลัวมึงกลัวมึงไม่กลับมาดิ
เอาอะไรเซเว่น ขนมนมเนยอะไรเมื่อกี้ลงมาเซเว่นทำไม
ได้
หนีไปเลย
อ๋อเอาไปยาวเลยเหรอกลับยังไงล่ะกูอะ กูเข้ายังไงอะ ไปครับผม
ชีชีชี
ต่ำแล้วเหรอ
อ่ะพี่วอขึ้นคีส
คิดอยู่
yeah
ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร รักจะพาหัวใจไปแล้วก็คิดเอง
ว่าต้องทนไว้
ว่าต้องทนไว้
นนทนนท์ก็มาเหรอ
ใจ
ยิ่ง
ทุกข์ยิ่งทนเท่าไร
ความรักที่มี
เป็นบ้าง
หายไป
จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าว
ที่
ที่เธอมาทำเรานี้ไป
ฟ้า ถ้าไม่ส่งมา
ไป
ให้เธอมีใจ
เอ้ สักคำเป็น
คำเป็นไร
เอาว่ามึงไปทางไหน
ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร
Yeah.
ว่ามีใครที่เคยทำร้าย
มึงไปเล่นสี่แปดละ
คนอย่าง
ชี้ไป
มึงไปเล่นสี่แปดแต่เพลงมันไม่ใช่
ฉัน ทุกวัน
No no
จนถึงวันนี้
วัน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
นักร้องมืออาชีพอยู่แล้วมัน
เออ
ที่เราต้องมี
นี้จะทำ
ทำด้วยฉัน
อย่างพี่แอดคาราบาวอ่ะ
น้ำตา
น้ำตา
โอ้ย
ไป
ที่ยังลิ้น
เล่นไหล
ไหล
พี่แอดพี่แอด
จากความรักที่มีตั้งใจพี่น้อง
ความรักที่มีทั้งใจ
พี่ร้อง
ได้มันจะ ไม่หายไปนะ
อ่า
ชีวิตเราก็แค่นี้
จะโทษดิน
จะโทษ
ณดลนะ
จะโทษ
อ่ะณดล
จะโทษ และดาว
มึงไปไหนแล้วอะดาว
เออ อ่ากับ
กับเรื่องราว
กับเรื่องราว
ที่
เนี่ยเดี๋ยวโดน
อ่ะพร้อมล่ะพร้อมราชภัฏ
มาทำแล้วนี
ไป ห้าสี่สามไป
้ไปแล้วก็
พร้อมราชภัฏเลย
เธอไม่ส่งมาเฮ้ยเบาขนาดนั้น
<laughs> ก๊อปปี้โชว์เก่งนะอ่ะเร็ว
ฟ้าจะไม่ส่งมา
มา
แต่พี่อินทำนี้ได้นะนาคอม
ให้เธอเฮ้ย
บอกคำ
บอกกัน
ไอ้สัส
ไม่อะไร
ใจเรามา
อย่างนั้น
ไป มาจากนี้
นะ เรื่องราวที่มี
เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป จะจำว่าเคยเป็นใคร
อืม
ว่ามีใครที่เคยทำร้ายไป
โอ้จบกันสักที
จบกันแล้วสิ
จบกันแค่นี้
เต็มเสียงเต็มเสียง
ไม่มี ใคร
มีแต่ฟ้า
ฟ้า
มองมาแค่น้ำตา
มอง
อุ๊ย
จากนี้ไปโปรดเธอฟ้า
เธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันได้ไหม
ใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อยากดมได้ไหม ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ว่ามีใครที่เคยทำร้าย ว่ามีใคร
ที่เคย
ทำร้าย
คนว่ามีใครที่เคยทำร้าย พี่น้องครับผม คนว่ามีใครที่เคยทำร้าย คนอยากใครทำร้าย คนอย่างฉัน No
Yeah จบไปแล้วนะฮะ
กูรอจบ
ตอนนี้ข้างห้องด่าละ
ว่ามีใครที่เคยทำร้าย
เฮ้ย
คน อย่างฉัน โอ้ยดีอ่ะก็ไม่ขึ้นไอ้สัส ยังไงล่ะเพลงสุดท้าย
อ่า
ขอบคุณทุกเสียง
ฝันดี
แรป สิงเสียงเพลงสุดท้ายครับ จบแล้วครับผม ลาไปก่อนค่ำคืนนี้ครับ
ว่ามีใคร
ไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใคร
ไม่มีใครแล้ว
โอเค
ไม่มีใครแล้ว หมดแล้ว
ขอบคุณเร็ว
ไปแล้วฮะ
บ๊ายบายเจอ